สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ สวัสดีครับเราขอนำบทสัมภาษณ์ทนายตั้มนะครับที่ดร.เสรีวงษ์มณฑาได้สัมภาษณ์ไว้ในรายการเรื่องลับมากออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14:40 น.ทางช่องเนชั่นทีวีช่อง 22 โดยได้สัมภาษณ์ทนายตั้มเกี่ยวกับเรื่องของลุงพลนะครับ มีคำถามมากมายครับที่เรานำเสนอไปแล้วในคลิปนี้จะเป็นคำถามต่อเนื่องจากคลิปกันก่อนนะครับ โดยคำถามมีว่า ไม่เกี่ยวกับคดีแต่คิดถึงหลานใช่ไหมทนายตั้มตอบว่าคงเป็นงั้นแหละครับเพราะลุงพล ได้ไปเห็นศพน้อง ผมไปดูคลิปย้อนหลังพอมีคนเจอศพน้องลุงพลก็อยู่แถวนั้นลุงพลก็ไปดูและร้องกรี๊ดเสียงดังเลยเสียใจเคยเห็นหลานในสภาพดีๆแต่พอไปเห็นเป็นศพภาพคงยังติดตาอยู่ แม้ระยะเวลาผ่านมาเกือบปีแล้วพอกลับไปจุดเดิมมีคนจี้ถามเรื่องนี้เป็นใครก็คงรู้สึกเหมือนกันเลยครับสะท้อนใจ คำถามถัดมาทนายตั้มบอกว่า เรื่องน้องชมพู่ถ้ามีฆาตกรรมจริงไม่ใช่คนคนเดียวแน่นอนต้องมากกว่าหนึ่งใช่ไหมทนายตั้มตอบว่า ขึ้นเขายากจริงๆถ้าแบกน้องไปคนเดียวตอนนี้ ยังคิดไม่ออกว่าน้องเสียชีวิตได้ยังไง ถ้าดูตามผลชันสูตรของแพทย์เนื้อตัวมีรอยขีดข่วนไม่ใช่รอยทำร้าย เป็นการเกิดจากเดินแล้วโดนกิ่งไม้ เป็นไปได้ว่า ตัวอาจไม่ได้ใส่เสื้อไปด้วยหรือเปล่า แล้วก็ขาก็มีรอยทีนี้แพทย์ชันสูตรมาแล้วไม่มีร่องรอยการทำร้ายหรือ ล่วงละเมิดทางเพศ ถ้าฆาตกรรม โดยการอุดปากไม่ให้หายใจ ตาต้องแดง ออกมานะแต่ทีนี้น่ะไม่สามารถบอกได้ว่าใคร ฆาตกรรมผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ แล้วจะเอาน้องไปไว้ข้างบนแล้วปล่อยให้ตายเหรอ เพราะเขาน่ะไม่ได้เสียชีวิต วันที่ 11 อยู่แล้วนะ น่าจะเสียชีวิตในวันที่ 12 ถึง 13 เหมือนเอาไปปล่อยไว้หรือเปล่า เพราะร่างกายมีร่องรอยขีดข่วนตามร่างกายเหมือนได้เดินด้วยขึ้นเขาคนเดียว เป็นผมน่ะก็เหนื่อยแหกแล้ว ถ้าจะแบกน้องขึ้นไปน่ะมันก็ลำบากนะ เลยคิดว่าน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน คำถามถัดมาทำไมไม่ฟันธงว่าจะทำคดีนี้หรือไม่ ทนายตั้มตอบว่าผมยังตรวจข้อเท็จจริงไม่ครบ ไม่รอบด้าน ทุกคดีที่ผมทำน่ะผมไม่อยากเงิบขอตรวจสอบทุกด้านก่อน แต่ผมฟังลุงพลป้าแตนแล้วต้องฟังคนอื่นด้วย มีอยู่ในใจแต่เดี๋ยวบอกสื่อที่โน่นที่นี่เขาเล่นอยู่บ่อยๆจะทำให้ผมทำงานยากสวัสดีครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์บทความเกี่ยวข้องกับ ลุงพลนะครับและจักรีดังนี้ชื่อบทความว่าจักรีแบ่งปันรอยเศร้าในดวงใจ ในตอนที่2นะครับที่เราจะนำเสนอ โดยมีข้อความดังนี้ครับ แต่เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นจักรี ใจเกินร้อยไม่เคยโทษใครไม่เคยร้องขอความช่วยเหลือจากใครก้มหน้ามองดินยอมรับชะตากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นตัดสินใจเดินทางมากรุงเทพมหานครเพื่อมาพบเจ้าพนักงานตำรวจด้วยตนเองหวังตายเอาดาบหน้าแต่ก็ยังคิดถึงเชฟยัน ซึ่งครั้งหนึ่งเคยพบเจอกันที่กกอก ให้มาเป็นเพื่อนนำทางไปสถานีตำรวจความทราบถึงทนายเกิดความสงสารหนุ่มน้อยนามว่าจักรีจึงอาสาเดินทางไปเป็นเพื่อนด้วย หลังจากเสร็จกิจ ธุระ กับทางเจ้าพนักงานตำรวจแล้วจักรีจึงถูกเชิญไปทานอาหารชมทะเลกรุงเทพ ทำให้ความทุกข์ที่สะสมอยู่ในใจค่อยผ่อนคลายลง เมื่อความทุกข์เริ่มลดลงจักรีเริ่มเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปให้ทนายฟังว่าทำไมถึงต้องออกตัวท้าชนกับท่านอ หรือเรียกง่ายๆว่าไปท้ารบกับท่านอซึ่งนับตั้งแต่รู้ว่าจักรีถูกดำเนินคดีและต้องมาพบกับเจ้าพนักงานตำรวจ ไม่เคยมีใครสอบถามไม่เคยมีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ คือ ไม่สนใจทุกอย่างนอกจากส่งเสียงเย้ยวเย้ยวสนับสนุนตอนที่ยังไม่เกิดเรื่อง จักรีต้องหาทุนหาเงินหาเพื่อนมาโรงพักเอง ด้วยความห่วงใยจากพ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านพร้อมเงินที่มีติดตัว น้อยนิด สิ่งที่เกิดกับจักรีภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหุ่นเชิด บทความนี้ถ้าใครเคยส่งเสียงสนับสนุนให้จักรีต้องตกที่นั่งลำบาก อยากให้ยื่นมือเข้ามาช่วยจักรีบ้างไม่มากก็น้อย ดีกว่าแกล้งปล่อยไม่รู้ไม่ชี้มันจะเป็น ตราบาปติดตัวไปตลอดชีวิตได้ ส่วนพญา ราชสีห์ถ้าได้อ่านเจอทนายอยากขอความกรุณาให้อภัยจักรีสักครั้งนะครับ การที่เด็กกล้าเปิดหน้าท้ารบกับท่าน บางทีเขาอาจจะมองในมุมที่เด็กเขามองกัน ทำให้ท่านอต้องมาเป็นศัตรูกับเด็กซึ่งเป็นการรบที่ไม่สมศักดิ์ศรีเหมือนราชสีห์ทะเลาะกับลูกแกะ ชนะไปก็ไม่มีประโยชน์มันเป็นการทำลายภาพพจน์พญา ราชสีห์ครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นมีเพียง3คนที่รู้คือตัวน้องจักรีเชฟยัน และทนายเท่านั้นครับที่จะเก็บความลับนี้ตลอดไปถ้าเราเป็นปัจเจกชนเราจะใช้เหตุผลคุยกันทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล 16 กุมภาพันธ์ 2564 กรุงเทพมหานคร ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ จักรีแบ่งปันรอยเศร้าในดวงใจ ชื่อจักรีเป็นชื่อของสูงแต่หนุ่มน้อยคนหนึ่งนำมาใช้เป็นชื่อดังนั้นจึงอาจเป็นอาถรรพ์ที่ทำให้คนที่ชื่อนี้ป่วยเป็นโรครักษายาก แต่มูลเหตุที่มาของชื่อนี้เพราะหนุ่มน้อยเกิดในวันที่ 6 เมษายน ณ คลินิกหมอจักรี อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี จึงถูกหมอที่ทำคลอดนามว่าจักรีตั้งชื่อให้ ด้วยวัยยังหนุ่มน้อยแต่ใจรักความยุติธรรมเป็นคนตรงไปตรงมาทำให้ชอบช่วยเหลือ ผู้ถูกรังแกแต่ไม่ชอบรังแกคนอื่น เมื่อจบมศ.3 เกิด ป่วยเป็นโรคที่รักษายาก ต้องมารักษาที่โรงพยาบาลศิริราชกรุงเทพมหานคร ทำให้ต้องหยุดเรียนแต่ไม่หยุดต่อสู้ชีวิต จนเมื่อกลางปี 2563 เกิดคดีน้องชมพู่จึงได้เฝ้าติดตามทำให้มีข้อมูล หลากหลายอยู่ในสมอง และมองเห็นว่าลุงพลไม่น่าจะใช่คนร้ายดังนั้นเมื่อมีข่าวจะมีการจับกุมลุงพล จึงได้ออกตัวมาปกป้องด้วยใจบริสุทธิ์ทำให้ชื่อของจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรเป็นชื่อที่รู้จักของสื่อโซเชียลอย่างแพร่หลาย ใครที่เป็นศัตรูกับลุงพล ก็คือศัตรูของจักรีใครที่เป็นเพื่อนของลุงพลจักรีเป็นเพื่อนด้วยแต่จักรีหารู้ไม่ว่าในโลกกลมๆใบนี้บางคนอาจจะดูเป็นมิตรแต่อาจไม่เป็นมิตรบางคนอาจดูเป็นศัตรูแต่อาจดีกว่ามิตร ท่านอคือศัตรูของลุงพลดังนั้นจักรีจึงถือว่าเป็นศัตรูของจักรีด้วยแต่ด้วยวุฒิภาวะและวัยที่ยังอ่อนต่อโลก จึงทำให้ ทำอะไรไม่ทันคิดระวังด้วยใจใสซื่อข้อมูลอะไรที่ทำให้ท่านอเสียหายจะถูกส่งเสริมและยุยงให้จักรีนำมาเผยแพร่โดยจักรีหารู้ไม่ว่าอะไรจะตามมาวันหนึ่งท่านอเปิดสงครามด้านกฎหมายกับลุงพลจึงทำให้จักรีมีความขุ่นข้องหมองใจท่านอมาก แต่ด้วยความเป็นหนุ่มน้อยจึงไม่สามารถต่อกรกับพญาราชสีห์ได้ แต่อาจจะด้วยการส่งเสริมให้ต่อกรจากคนรอบข้างทำให้จักรีเขียนบทความหลายอย่างที่ทำให้ท่านอเสียหาย ทำให้ท่านอ ทนไม่ได้ที่จะให้เด็กตัวน้อยๆมาดูถูกเหยียดหยามจึงใช้กฎหมายจัดการเพื่อสั่งสอนทำให้หนุ่มน้อยจักรีต้องตกเป็นที่นั่งลำบากกลายเป็นผู้ต้องหา